มื้อนี้เราจะมากาวธรรมะเป็นภาษาของพระเ่ละองค์โดยการมีการวอธรรมะเป็นภาษาลาวแล้วจะแปลเป็นภาษาของเจละองค์ธรรมะที่จะมากาวในมื้อนี้ตั้งหัวข้อว่าข้อปฏิบัติให้ได้ปัญญาภาษาธรรมะที่จะมาเว้าในมือนี้ม ja ีอยู่ 6ภาษาคือ 1. ภาษาลาว 2. ภาษาบรู 3. ภาษาเยเิน 4. ภาษามง 5. ภาษากมุและ6ภาษาสวยธรรมะที่จะมากาวในมือนี่ตั้งหัวคอว่าข้อปฏิบัติให้ได้ปัญญาแล้วจะให้เ่ละองค์เป บุคคลใดอยากได้ปัญญาต้องปฏิบัติตามขอปฏิบัติ4ประการกาแลยเบิ่นปัญญาต้องปฏิบัติตามทำตนประการนี่กลางวิบิดปัญญาต้องปฏิบัติธรรมปนเนเล็งเตอสายยอดหนึงสังเชยเยาะชูว,วัตรลีปล่อยอย่างนาะคนไม่เมื่อจุอาปัญญาต้องปฏิบัติตามทำสี่ข้อนี้ ภูนากระามถ้าหากว่าเสียบืญปัญญาแล้วสิเกิดปัญญาต้องปฏิบัตริรมปนอย่างข้อปฏิบัติสีประการคือหนึ่งต้องอยู่กับบัณฑิตข้อปฏิบัตปิปนประการมวยคือเอเิดเจบัณฑิตข้อปฏิบัตริรมปนนี่มวยกูะยระบัณฑิตคืนนิสลาด ส้อแกกุเทียเปล่าอย่าสุรีอีย่ยา,าจูนรอจนหนึ่งสังเจข้อปฏิบัติที่ข้อหนึ่งการยัดโปบบัณฑิตข้อปฏิบัต,ติตอนยางคือมวยกลัวกับบัณฑิตหรือผู้สลัดข้อสองคือการฟังธรรมะ ของบัณฑิตนั้นบา์สงัดธรรมะของบัณฑิตบาลเฮาทำของบัณฑิตอ๋อมลองจานิงเจ้าเชลลูก,กวกเฮียข้อสองการยังธรรมของบัณฑิตข้อบาสงัดธรรมะของบัณฑิตขอ้อ3คือการพิจรารณาตามธรรมะที่ได้ฟังแล้วข้อไป กุดพิจารณาธรรมะที่ได้สัง,งัดแล้วขอเปพิจารณาตามธรรมที่ปิียงเอเปสาธิตจดูก,ก็อเขียนว่งตำลงดาวหลอกขอทามการตรกจตามธรรมะที่ได้เบือนอยังแล้วนี้ขอไปพิจารณาธรรมะที่เบือนยงัดแล้ว ข้อสีคือการปฏิบัติตามธรรมะที่ได้ฟังมาแล้วนั้นขอน้อปนคือตะตามธรรมะที่เบิ่งสังกัดแล้วขอว้อปนคือเบิ่มตามธรรมที่ปิเยงเง่แล้วอวาจรีจลูกคกเฮียอวะตำนงเทาหลอก้อสี่การแต่งตามธรรมะที่ได้บ่นไม่บ่นอย่างแล้วข้อปน ปฏิบัติตามธรรมะที่บุญจงัดตึกผู้ที่อย่างใดปัญญาหรือความหูต้องปฏิบัติตามขอปฏิบัติสี่อย่างนี้ผู้ที่ใ่เบิอนปัญญาต้องตะตามธรรมะปวนประการนี้กลางวันบิดป,ปัญญาต้องเพิ่มตามธรรมปวนเนี้ที่อายรยนโตงเน่งตือสายยอตุนองสังเจ เนจูวัวจารีโนลูเคียเลาอย่านอกรมีเมื่อที่จุอ่าจูบนปัญญาต้องปฏิบัติตามทำสี่คอผููที่สีบืนปัญญาสีเกิดปัญญาต้องปฏิบัติตามธรรมะผ่อนยางนี้และนี้ก็คือธรรมะที่มากก่าเป็น ภาษาของพระภิคุทรงสมณินตามเตละภาษาตามเตละท้องถิ่นขออนุโมทนาสาธุ